ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตลาดประตูสมบัตินะครับ หลังวัดสวนแก้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาเดินชมนะครับว่า มีของเก่าของเก่านะครับ ของวินเทจ แนวๆนะครับ แอดมินเพิ่งเคยเข้ามานะครับในครั้งแรก นะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตลาดประตูสมบัตินะครับ หลังวัดสวนแก้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาเดินชมนะครับว่า เขามีอะไรบ้างนะครับ เขามีการ จัดมหกรรมลดแลกแจกแถม <laughs> จัด ลดแจกใหญ่ครับ เดี๋ยวเราจะเดินดูคร่าวๆนิดครับ นี่ครับอยู่หลังวัดสวนแก้วนะครับ อยู่หลังวัดสวนแก้ว นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ซอย1นะครับ นี่ครับ ดูบรรยากาศนี่ ดูบรรยากาศเนี่ย นี่ครับ ตลาดประตูสมบัติหลังวัดสวนแก้วครับเราจะลองเดินชมด้านในนะ นี่อันนี้เราเข้ามาด้านในแล้วครับนี่ครับ โอ้ นี่ครับ โอ้นี่มีของขายเยอะแยะเลย <laughs> นี่ของขายเยอะมากเลยครับเนี่ย นะครับ เรามาชมดูนะครับ นี่ครับ มีงานจนถึงวันที่1นะครับ นะมีจัด ลดแลกแจกแถม ก็คือเป็นการเซลล์นะครับ จัดงานนะครับ ของเยอะมากครับ นี่อันนี้ เราก็เดินดู คร่าวๆนะครับ เดินดูชมดูหน่อย เราก็ เก็บภาพเก็บบรรยากาศให้ชม เราก็ไม่เคยเข้ามาเนาะ นี่ มีของเยอะแยะเลยนะครับนี่ ของเยอะมาก นะครับ โหมีนี่เราเข้ามาได้ซอย1นะ เดี๋ยวเราเดินดูคร่าวๆนะ นี่ครับ โอ้นี่ครับ เราเพิ่งเคยเข้ามานะครับนี่ มาชมกัน ตลาดประตูสมบัติครับ ตลาดประตูสมบัติ นี่สินค้ามีเยอะแยะเลย ครับ โอ้นี่ฮะ เราก็ เดินดูคร่าวๆดูบรรยากาศนี่ใครที่สนใจนะครับ เป็นของ เก่าๆนะครับ นี่ตลาดประตูสมบัติหลังวัดสวนแก้วครับ เนี่ยเราก็มา ให้ชม บรรยากาศนะครับ เรา ไปไหว้พระวัดสวนแก้วเสร็จก็ มาเดินชม สินค้านี่ครับอยู่ตลาด อยู่หลังวัดสวนแก้วครับ นี่ ดูของครับมีเยอะแยะนะครับ มีเยอะแยะมากมาย ครับ นี่เป็นของเก่า หลากหลายนะครับมาเลือกชมเอานะครับ ความชอบ นะครับ แอดมินก็เพิ่งเคยมาเดินนั่นนะครับ เห็นมีป้ายติดประกาศไว้ โอ้โหนี่เยอะแยะมาก โอ้นี่อุปกรณ์ไม้กงไม้กอล์ฟก็มีเนาะ นี่ครับตลาดประตูสมบัติหลังวัดสวนแก้วนะครับ มีจัด งานมหกรรมเซลล์ นะครับ29 ถึง 1นะครับ29 ถึง 1 3 วันนะครับ โอ้นี่ เดินออกมาทางด้านหลัง ของมีทุกอย่าง ครับเดี๋ยวลองไล่ ชมดูบรรยากาศคร่าวๆอันนี้แค่ซอยหนึ่งซอยเดียวนะครับ ดูภาพกว้างๆนะครับ เป็นของเก่าของวินเทจ นี่ครับ มีทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินดูคร่าวๆดู นะครับ มีสินค้าหลายอย่างนานาชนิด เดี๋ยวลองเดินดู ลองเดินเข้าไปด้านในดีกว่าเนาะ ลองเดินดูด้านใน นี่ ดูครับดูของ แล้วแต่ชอบนะครับของแบบนี้ อยู่ที่ความชอบ ครับแต่ตอนนี้ ก็มีการจัด เป็นมหกรรม เซลล์นะครับ3 วัน โอ้โหเนี่ยดูของครับ3 วันนะครับ วันที่29ถึงวันที่1โอ้โหนี่เข้ามาในโซนนี้ นะ เข้ามาในโซนนี้ก็ ของเยอะแยะมาก มีให้เลือกหลากหลาย โอ้เลือกไม่ถูกครับพี่ครับของเยอะแยะ นี่ครับ มีของเก่าของเก่านะครับของวินเทจ แนวๆนะครับ แอดมินเพิ่งเคยเข้ามานะครับในครั้งแรก นะครับ ชมบรรยากาศนะครับ โอ้มีทุกอย่างครับนี่ นี่อันนี้เดินทะลุไปด้านนู้นได้นะครับเขาจะแบ่งเป็นซอยๆนะ แอดมินก็ไม่มีข้อมูลนะ ไม่มีข้อมูลอะไรนะ เนี่ยก็ดูคร่าวๆดูไปเรื่อยๆ นี่ดูนะครับ โอ้ มีของเยอะมาก นี่มี ตู้เตียง ตั่ง ตรงนี้โซนนี้จะเป็นแบบพวก ตู้เตียงตั่งอะไรประมาณนี้เนาะ นี่ครับเป็นงานไม้ตรงโซนนี้ ตรงโซนนี้เป็นงานไม้ เอ้ยเดี๋ยวเราเดินออก บนไป นี่ครับ มาเก็บภาพเก็บบรรยากาศ นี่ครับให้ชมนะครับ ตลาดสมบัติ ตลาดสมบัติ อยู่ หลังวัดสวนแก้วนะครับ นี่ โอ้ของเยอะแยะมากครับ โอ้ มีทุกอย่างนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะเลือก <laughs> อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับเป็นความชอบ เราก็พาชมดูนะครับ ดูคร่าวๆนี่ นี่ดูครับดู โอ้เยอะแยะมาก มีหลากหลายงานครับ มีหลากหลายงาน อันนี้ต้องของแล้วแต่ชอบเลยนะครับนี่ครับ โอ้ย เยอะแยะจริงๆสอบถามราคาแล้วต่อรองกันเองนะครับ นี่ ตู้เตอร์มี เครื่องแก้ว อันนี้เป็นโซนแบบเป็นตู้เป็นเครื่อง ตกแต่ง ครับ เดี๋ยวเราเดินไปด้านนอกกันครับ นี่ครับตอนนี้เราก็เดินมาอยู่ตรงซอย6นะครับเดี๋ยวเราเดินหลบมาทางด้านนี้เนี่ย มันก็จะมีเสียงดนตรีเสียงเพลงนะครับตลาดประตูสมบัตินะครับซอย6นะครับ นี่ด้านหน้าเราตรงนี้วัดสวนแก้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินดูเพราะมันมีเสียงเพลงดังนะครับเป็นแหล่ง รวบรวมแหล่งวินเทจ ของวินเทจขนาดใหญ่ของจังหวัดนนทบุรีนะครับนี่ครับ นี่เราก็เดินดูคร่าวๆไป ข้างๆก็มีร้านค้ามีอะไร เยอะแยะนะครับแต่เสียงเพลงจะดังนิดนึงครับ นี่ครับตอนนี้เราเดินเข้ามาในซอย4นะครับนี่ครับเป็น ตลาดประตูสมบัตินะ แหล่งรวมสินค้าวินเทจที่ใหญ่ที่สุดในย่านนนทบุรีนะครับนี่ครับ เราก็เดิน มาตามซอยหลบไปซอยนู้นซอยนี้บ้างนะครับเพราะมันมีเสียงเพลงครับนี่ครับ นี่เราก็เดินดูนะครับเดินดูย้อนกลับไปกลับมานะครับตลาดประตูสมบัตินะครับ นี่เราเข้ามาอยู่ที่ซอยอะไรแล้วไม่รู้นะครับ ตลาดประตูสมบัติแหล่งสินค้า วินเทจ ที่ใหญ่ ในย่านนนทบุรี นะครับ เป็นแหล่งรวมสินค้าวินเทจแหล่งหนึ่งนะครับ อยู่หลังวัดสวนแก้วนะครับ ตลาดประตูสมบัติ นี่ดูของ นะครับ มีหลากหลายนะให้เลือกชมดูนะครับ นี่ มีของเยอะแยะมาก นะ มาเดินชมดูนะครับ อันนี้ต้องแบบว่าตามแล้วแต่ความชอบนะครับ นี่อันนี้ก็ มีราคายกตัวอย่างอันนี้ นี่โต๊ะขาเหล็กหล่อ 5,500 เซลล์นะครับ นี่ ดูครับ อันนี้ตรงแล้วแต่ความชอบ นะครับให้มาเลือกเอา นะครับ ตลาดประตูสมบัติ หลังวัดสวนแก้ว นะครับ นนทบุรี นะครับ โอ้ โหบางชิ้นก็จะมีบอกขายแล้วเนาะ นี่ บางชิ้นก็บอกขายแล้ว โอ้เยอะมากเรา กลัวเดินชนเขา <laughs> กลัวเดินชนเขาครับ อันนี้ซอย4เนี่ยนี่อยู่ซอย4นี่ซอย4เนาะ นี่ครับเป็นของวินเทจนะครับ ความชอบ ให้มาเลือกเอาครับมีอยู่ทุกอย่างนะครับดูครับ ทุกอย่างจริงๆครับนี่เราเดินออก เราโซนนี้อีกนะครับ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปชมโซนนี้ดูหน่อยดีกว่า นะครับ โซนนี้เอ๊ะไม่แน่ใจนะครับ มีเสียงเพลงด้วยนะครับเขาจัดงานเขาเลยเปิดเพลงนะไม่ให้เงียบเหงา นี่ครับ ก็ดูรายละเอียดไป ดู โอ้นี่ มีทุกอย่างครับเนี่ย โอ้ นี่ครับ ตลาดประตูสมบัติครับตลาดประตูสมบัติ แหล่งรวมสินค้าวินเทจ แห่งใหญ่แห่งหนึ่งในย่านนนทบุรีครับ ย่านนนทบุรีนี่ครับเป็นแหล่งสินค้าวินเทจที่ใหญ่ นะครับอยู่หลังตลาดวัดอยู่หลังตลาดเอ้ยขอโทษนะอยู่หลังวัดสวนแก้วนะครับ นี่ครับก็จะจัด เป็นมหกรรม รถ นะครับ3 วันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 29 ถึงวันที่ 1 ครับ เป็นโปรโมชั่น นี่ยกตัวอย่างนี่ครับชิ้นนี้นะครับ 2,500 นะครับ นี่ถ้าใครสนใจหรือชื่นชม งานวินเทจอย่างนี้ก็มาแวะ หาชม หาเลือกกันนะครับ ช่วงนี้ก็จัดเป็นมหกรรม เซลล์นะครับ น่าจะเป็นมหกรรมเซลล์สิ้นปีมั้ง ครับลด ทุกอย่าง นะครับ3 วันนะครับ วันที่ 29 ถึงวันที่ 1โหชิ้นนี้ก็สวยมากครับเป็นนาฬิกา นี่ครับก็จะมาเลือกซื้อเลือกหากัน ฮะ มีทุกอย่างครับมีทุกอย่าง อันนี้ต้องอยู่ที่ตาเลย อยู่ที่ความชอบ แล้วมาเลือกเอา นี่ เรามีพนักงานคอยคุยต่อรองกันได้ นะครับ แล้วก็เดินชมไปต่อ โอ้โหนี่ครับมีทุกอย่างจริงครับ นี่ สาธุสาธุพระพิฆเนศครับ เสียงเพลงก็เปิดค่อนข้างจะดังมาก ครับเราก็เลยเดินดู แบบ โอ้นี่ร้านนี้ก็ นี่ครับ วินเทจจริงๆครับเนี่ย วินเทจจริงๆมีทุกอย่างครับมีทุกอย่างครับนี่ โอ้โห นี่ อันนี้ซอยอะไรแอดมินก็ไม่แน่ใจนะเอาแต่ซอยนี้ซอยอะไร นะครับแต่ให้ชม นี่มีขายทุกอย่าง นี่ ดู นี่ครับ เดี๋ยวเราต้องหลบเสียงเพลงนิดนึง ถ้าเป็นเสียงเพลงลิขสิทธิ์เดี๋ยวเราเข้าไปด้านนี้ดีกว่านี่ โอ้นี่เขาเข้ามาในนี้ นี่ ตลาดประตูสมบัติครับ นี่ครับ นี่มีทุกอย่างจริงๆครับ คิดว่าน่าจะมีทุกอย่างจริงๆนี่ครับ นี่มาหาชมได้นะครับ เยอะ สินค้าเยอะมาก นะครับ เป็นสินค้าวินเทจโอ้โหนี่มาดูนี่ นี่พวกตลับเทปนี่ครับ ตลับเทป นี่ โหนี่พวกโทรศัพท์นี่ครับ นี่ใครชอบสะสมนี่มาเลยไม่พลาดเลยนะครับนี่ โทรศัพท์ โอ้ มีทั้งรุ่น คือเก่าทั้งนั้นครับ ไล่ๆกันไปเลยครับนี่ครับ นี่ ตลาดประตูสมบัติครับ ตลาดประตูสมบัติ ตลาดประตูสมบัติ นี่ครับอยู่ที่ หลังวัดสวนแก้ว นะครับ นี่โอ้ มีเยอะแยะมากเลย บางชิ้นบางอันนี่ แทบอาจจะยังไม่เคยเห็นก็มีนะ ดู ดูดิครับ ทุกอย่าง มี อยู่หลายซอยแต่ว่าแอดมินไม่ได้เดินครบทุกซอยนะ เพราะมันมีเสียงเพลงด้วยนะครับ เรากลัวเป็น เสียงเพลงเป็นลิขสิทธิ์นะครับเพราะงานเขาต้องเปิดเสียงเพลงด้วย นะครับ กระตุ้น ไม่ให้มันเงียบเหงาครับ นี่ดูอันนี้ โอ้ นี่ครับ โอ้ย จริงๆถ้าชอบนะถ้าคนชอบนี่ แนวนี้เลยนะไม่ควรพลาดเลยครับเนี่ย มี ให้เลือกทุกอย่าง นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองเดิน วนอีกสักนิดหนึ่ง มีทุกอย่างครับทุกอย่างจริงๆนี่ครับหนังสือเก่านี่ครับ นี่350 บาททุกเล่ม ครับถ้าพวก ที่ชอบหนังสือนะครับหนังสือก็ไม่ควรพลาดเลย นี่โอ้นี่ก็เป็นเครื่องแก้ว เป็นเครื่องแก้วต่างๆโอ้สวย สวยๆทั้งนั้นนะครับ ให้เลือกคงเลือกไม่ถูก ครับ นี่ครับแม้กระทั่งโคมไฟ นี่ตุ๊กตาน่ารักน่ารัก โอ้ นี่ครับ ทั้งชิ้นนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ นะ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ครับ บางชิ้นนี่ไม่เคยเห็นก็มี นะครับ อันนี้ต้องชอบนะครับ ถ้าไม่ชอบก็จะไม่เห็นคุณค่านะครับจะไม่รู้จักคุณค่าอาจจะมองเป็นของเก่านะครับ แต่ถ้าคนที่เขาชอบเขาสะสมนะครับ ก็จะมีคุณค่านะครับ มีคุณค่าทางจิตใจ นี่ โอ้นี่ แอดมินพามาดูนี่ครับ นี่อันนี้เป็นพวกเครื่องเคลือบต่างๆเนี่ย นี่ แต่ที่แอดมินจะพาเข้ามาชมตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นกระโถนแล้วนึกถึงเลย นึกถึงอาจารย์ท่านหนึ่งเลยครับนี่กระโถน <laughs> แอดมินไม่เอ่ยดีกว่านะครับ ครับ โอ้นี่ครับ เป็นพวกหม้อเคลือบต่างๆหลายไซส์ ดูกระติกนะครับกระติกน้ำ นี่ครับวินเทจครับวินเทจจริงๆต้องใช้คำว่าวินเทจจริงๆนี่ ดูดิครับ ดูรูปคิดครับรูปคิด450รูปคิดครับ450นี่ปิ่นโต ครับ ปิ่นโตนี่ครับ ตลาดประตูสมบัติครับ มาชมนะครับ ถ้าใครชอบ แนวนี้ก็มาเลยครับ นะครับนี่ ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับจัดงานมหกรรม เซลล์ครั้งยิ่งใหญ่ นะครับ3 วัน 29 ถึงวันที่ 1 นะครับ 29 พฤศจิกาถึง 1 ธันวานะครับ อยู่หลังวัดสวนแก้วครับ ก็โอเคเดี๋ยวจะเดินออก ไป ด้านหน้า เมื่อกี้เราก็เดินเข้ามา หลบ มีเสียงพงเสียงเพลงนะ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราจะขอปิดคลิป ไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันโอ้นี่อันนี้ข้างในก็มีทีวี โอ้นี่โคมไฟ ก็ขอปิดคลิป ตลาดประตูสมบัติไว้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราถ่ายเยอะไม่ได้เสียงเพลงนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องเราด้วยครับช่องลุงกับป้าพาถ่ายทำนะครับ แล้วไปเจอกันคลิปใหม่ เจอกันคลิปหน้านะครับ นี่ครับตลาดประตูสมบัติ ตลาดวินเทจ ที่ใหญ่แห่งหนึ่งของนนทบุรีนะครับ ครับถ้าชอบก็ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ช่องลุงกับป้าพาถ่ายทำครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ